เราไปดูความอลังการของปิโตมาแล้ว
ไอตูนบอกว่าตรงนี้เป็น
โรตารี่
exhibition
อ่า
คันนี้คือ FC 3 S ครับ
ครับ
แต่ว่าเป็น
โอ้โห
part ที่แบบที่บางฮัทเคยมี อ่ะผมบอกงี้ part เนี้ยผมเห็นครั้งแรกใน Video Option
มันคือ part ของ
อ่าเป็น part RE Super G
อืม
นะครับ แก้มนี่เป็นของ R Magic นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่าฮะ
มันมัน featuring กัน แล้วก็ลุงเอามารวมกัน
ผสมกัน
แต่ครั้งแรกที่เห็นก็คือใน Video Option เป็นเป็นรถของ
อ่า
RE แล้วก็มาเป็นรถของเพื่อนเราก็คือบางฮัท
อ่า อ๋อ
อ่า แต่บางฮัทจะเป็นฝาท้ายกระบะ พูดหลายปีละ
ก็ที่ มันมัน part เดียวกับของพี่เบียร์คันเก่าปะ part เดียวกันไหม
ก็คือก็คือ part เดียวกัน part เดียวกัน part เดียวกัน
part เดียวกัน อ๋อ
อ่าคันนี้ก็เป็นคัน
แต่เบาะเขาดูเห็นไหมมีบายดูดิ ดู X ดิ
อ่าเป็นเป็น X กับ RE Super G
RE เลยอ่ะโอ้เท่ว่ะ
เออ
คันนี้หล่อ
อ่าไปดูอีกคันหนึ่ง
นี่ โอ้โห เฮ้ย
คันเนี้ย ถ้าคุณดูไม่จำมันได้นะ มันจะมีโจซีเบลอยู่คนหนึ่งที่อยู่ในโซเชียลที่เขาจะออกแบบ
อ่า
อ๋อ
รถมันคนนั้นนะผมว่ามันก็เปลี่ยนโลกการแต่งรถเหมือนกันนะ
ใช่
รถก็จะออกมาในท่านี้กันหมดเลยนะ
อืม
ที่ภาพเป็นอ่า
อ่า
render ออกมา
ใช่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 
แล้วก็เป็นของจริงเนี่ย
แล้วเป็นรถจริงแล้วด้วยนะ ตอนนี้มีคนเอารถอาการออกแบบของโจซิบามาทำเป็นรถจริงแล้วนะ
ใช่ อ่า
แต่คันนี้สวยมาก shape สวยจริงๆ
โอ
ถ้าประเทศไทยตอน้นี้ที่ก็มีโมซี่
สวยเลย
อ่าโมซี่
โมซี่
คันนี้ที่โก้ชอบ
ที่อะไร
โก้จะบอกทุกคน
ทำไมถึงชอบ
คันนี้เคยมาโชว์ใน คันนี้ไม่ใช่คันนี้นะ แต่ว่าในสภาพนี้เคยโชว์ในงานโตเกียวออโต้ซาลอนเมื่อปี 1994 หรือ 95
อืม
อุ้ย
คันนี้เป็น FC 3 S Wide Body ไฟท้ายจะเป็นตะแกรงเหมือนเทสตาร์ซ่าตูนไปดูโก้ไม่เดินไปดูด้วย ให้ตูนเดินไปดูว่าใช่ไหม
มั่วหรือเปล่า
อ่า เมื่อก่อนแล้วคันนี้สีเขียว
เออ
ถ้ามันมีคันเดียวนะ แต่ถ้ามีหลายคันก็ไม่รู้ละ เมื่อก่อนคันนี้สีเขียวคันนี้เป็น
อัน
replica ใหม่
นี่เครื่องสามโลนี่ใช่ป่ะ
ใช่
เบสออนมันคือ FC ป่ะ
FC 3 S ไฟท้ายเป็นตะแกรงเหมือนเทสตาร์ซ่า
อ้าวแล้วทำไมเป็นพวงมาลัยซ้ายอ่ะ
รถนำเข้าไง ในยุคนั้น
โอ
นะครั้บ แล้วก็ล้อเป็น OZ Pegasus
เฮ็ดเค
นี่ OZ Pegasus
เออ
ลึกสุดใจ
เออลึกสุดใจพวงมาลัยซ้ายสภาพดี
ชอบประตู
ประตูเป็นปีกนก
อืม
นี่คือรถที่ลุงได้รางวัลเมื่อตอน
ยุค 90
ถูกต้องถูกต้องเมื่อก่อนสีเขียว เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่ง insert ให้ตูนเมื่อก่อนสีเขียว
นานมาก
คันนี้ก็แน่นอน
สีเหลือง
การ์ตูน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์อินเนเฉียว อินเนเฉียวดี อินเนเฉียวดี
สวย
ก็ดูอมตะไม่หาย
ใช่ใช่ใช่
มันดูร่วมสมัยตลอดเวลา
ถูพี่ด้วยนะ
มีไม่ใช่มาถูเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแถวต่อไป เราเหลือกีฬาเกียร์ที
อ่า
โอ้ยได้ได้ได้เดิน
เราไป RE ตรงนี้ไหมฉลับนี้ไหม
เอาอาอีเลยดีกว่าจบอาอีเลยดีกว่า
อ่า RE เลยดีกว่าอ่า
มา
ตอนนี้ก็เป็น
อ่า
FC 3S แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเป็น
อืม
FD เปลี่ยนโฉมหน้านิดหน่อย
อ๋อเหรอ
อ่า ถามผมผมไม่ชอบ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเหรอ
ผมว่ามันไม่มีอารมณ์ FC เดิมเหลืออะ
ผมว่าหน้า FC สวยกว่า
เออ นะ
ในมุมผมนะ
เขาเป็นล้ออันนี้หมด
อ่าแต่ถ้าถามผมตอนนี้รถอะไรกำลังมาแรง ถ้าคุณจะเล่นโรตารี่ ผมตอบคุณตรงนี้เลย RX8
นั่นเห็นไหม
นู่นเนี่ย
บอกแล้ว
มาแน่นอน
ปีที่แล้วเขาก็มีนะที่บูธอะ
พาไปดูหน่อย แล้วสวยเลยนะ
ชุดแต่งเลยสวยเลย
ใช่
อันเนี้ย
ดูไหม
RX8 เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้ก็เป็นรถ
ดูดิ
คันนี้เป็นรถ Drift D1
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ย ใบหยกเนี่ย จะทำจะทำกระจกแบบนั้น เดี๋ยวผมพาไปดู
ไหนเนี่ยกระจกประตูเหรอ
เนี่ย
หรือกระจกข้างหลังเหรอ
ตอนแรกใบหยกถามผม ผมบอกเอาแบบนี้
อ๋อ มันเป็นรถดิฟมันไอ้นี่
แล้วมันจะทำได้เหรอ
แต่ลุงอาเมะบอกว่ามันมันจะถนนมันจะลำบาก
เออ
อ่า
ตอนนี้มันไว้ระบบหม้อน้ำ
ใช่
เออแต่เชื่อผมเถอะ
หลังเลย
เดี๋ยว RX7 ทั้งโลก ก็จะเป็นแบบนี้
เออ
เพราะ RE Super G ทำอะไรขึ้นมา มันใช้ได้หมด
ศาสดา
ถูก
เออ
ศาสดา
ถูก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 
ใช้ได้จริงอะนะ
ถูก ก็ยังคงแข่งแข่งดีวันกลางปีอยู่นะครับ
อือฮึ
ซูเปอร์เนียหน่อยไหม
โซเนียก่อน
ยั่วยั่วยั่วหน่อยยั่วหน่อยยั่วหน่อย
นี่เลย เราจะซื้อลูกสูบไป
ก็มีฮูดของ IE เฮ้ย น่ารัก สีชมพู
เออ
จะบอกว่านี่ก็กำลังมานะ คนทำเยอะนะ
น่ารัก
หลายหลายสำนักทำเยอะมากเลย
ฝรั่งอะเฮ้ย
น่ารักอะ
อันนี้คือเป็นโรเตอร์ว่ะ
นี่คือ
คืออะไรอ่ะ
เป็นโรเตอร์ขายมั้งโชว์เปล่า
โชว์ โอ้ลุงลื้อหลังอู่มาเนี่ย
เออลงรื้อหลังอู่มา
เออ
ลุงลื้อหลังอู่มาเนี่ย
แต่พวงกุญแจนี่มีทุกปีเลยนะแบบนี้นะ
ลงรื้อหลังอู่มา ใช่ เราไม่มีไงถุงพวกนั้น
เออ
นี่มีแผงฟิวแผงฟิว
แผงฟิล
แผงฟิล
มีของ F ดง FD มีอะไรนะ
นี่นี่โมเดลโมเดล
เออเคยกันได้
ต้องบอกว่าเมื่อวาน เอ้ยวันที่เราลงคลิปก่อนหน้านี้มีคนแบบอยากให้เราถ่ายโมเดลเยอะเว้ย อืมโหต้องบัตรคิวซื้อว่ะ
ปล่อยคิวซื้อโมเดลเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
เออ
อาจจะเป็นไปได้ แล้วนี่ผมชอบอันนี้ว่ะ
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ใช่ป่ะสติกเกอร์รุ่นเก่า
อ่ะหลบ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 
อ่ะ
อ่ะ เร็วไหมคลิปสั้นในปีนี้ มัน
มันก็ไม่สั้นนะ
มันก็ไม่สั้นแต่มันชุบชับชุบชับชุบชับ แล้วจบยังมีเซเว่นให้คุณดูต่ออรรถรสเดี๋ยวจบคลิปนี้กันก่อน
จะชับ
แล้วเดี๋ยวไปดูเซเว่นอีกกองอีกแถวหนึ่งแล้วต่ออีกแถวนึงเป็นรถธรรมดา
ด้านหน้า มา
let's go.